สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ Output ของกีตาร์นะครับ โอเค สวัสดีครับ พอดีมีท่านหนึ่งถามมาว่าอยากทราบว่า action สูงต่ำมีผลต่อ Output ของเสียงไหมครับ เช่นวัดความสูง fret 12 ได้ 2.2 กับ 2.5 เสียงที่ออกมาจะแตกต่างกันไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนจริงๆ ผมพูดในกรณีของ setup กีตาร์ไว้ในคลิปแรกๆของช่องแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะแยกย่อยให้ฟัง การเซตกีตาร์ให้ได้ 2.5 ที่สมมุตินะครับที่ 2.5 ที่ fret 12 เนี่ยในสาย 6 เนี่ยเป็นการ setup ที่ basic สุดๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเซตให้ได้ 2.5 เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันใน 2 ลักษณะ เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดู สมมุติว่าคุณเซตคอนะครับเป็นแบบตรงนะครับเป็นแบบตรง การที่ตัวนี้คือ fret 12 ตัวนี้คือ saddle นะครับ การที่ตรงที่ fret 12 เนี่ยคุณได้ 2.5 นะครับ กับการเซตคอที่เป็นแบบ relief ตรงนี้ได้ 2.5 เหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือความแตกต่างระหว่างองศาของ saddle ตัวนี้นะครับ มันจะแตกต่างกัน เดี๋ยวผมเปิดชีตใหม่นะครับ การที่องศาของสายแตกต่างกัน มันจะส่งผลทันทีในแง่ของแรงที่กระทำต่อไม้หน้า อย่างเช่น ผมมี saddle ละกันนะครับ มีแรง อันนี้คือสมมุติว่าตัวนี้เป็น setup ที่คอตรงและ 2.5 ที่ fret 12 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะแตกแรงมาเป็นแกน x แกน y เนาะ อันนี้แกน x ตัวนี้แกน y นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราแตกแรงไปที่แกน x แกน y เนี่ย แกน y จะมีแรงน้อยนะครับ คือมีแรงแกน y เท่านี้ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดคุณ setup แล้วคอปี relief นะครับ แรงที่กระทำต่อเป็นอย่างนี้ แรงที่กระทำต่อแกน y เนี่ยครับ มันจะมีมากกว่า พอแรงที่กระทำต่อแกน y มีมากกว่า output ที่ได้ มันก็จะแตกต่างกัน ก็คือมีแรงที่ดึงไม้หน้ามากกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือเสียงของตัวที่มี relief เนี่ย มันจะเสียงดังกว่า แต่ต้องบอกก่อนว่าการเซตให้กีตาร์ดังเนี่ย ไม่ใช่ปัจจัยหลักของการเซตกีตาร์เนาะ ปัจจัยหลักของมันคือคุณต้องเซตแล้วทำให้มี sustain ด้วย หรือมีโทนเสียงด้วยนะครับ การเซตแบบที่มี relief ก็คือมีความโค้งนิดนึงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือคอของคุณเนี่ยจะเหวี่ยงได้ พอมันเหวี่ยงได้มันจะเพิ่ม sustain มันจะเหวี่ยงนิดๆครับ แต่ถ้าเกิดคุณ setup แบบโค้งมากๆเนี่ย หรือคอที่เป็นแบบ up bow เนี่ย ตีเป็นคองอเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแรงที่จะดีดกลับมาฝั่งเนี้ยมันจะน้อย และมันจะมีแรงต้านของคอกีตาร์ค่อนข้างเยอะ นั่นหมายความว่าค่าตรงนี้มันจะเป็นค่า strength strain ก็คือค่าการยอมให้ตัวนะครับของไม้เนี่ยมันจะถูกดึงไปทางเดียวเยอะ และมันจะต้านได้น้อยลง สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเหวี่ยงกลับได้น้อยลง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปมันจะทำให้เสียงกีตาร์ของคุณกระด้าง เวลา set up กีตาร์ให้ set up แบบที่โค้งนิดๆนะครับ การโค้งนิดๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกีตาร์แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันอีกในการ set relief นะครับ relief ของกีตาร์บางตัวก็ น้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆ และคอเหวี่ยงดี แต่ว่ากีตาร์บางตัวก็ต้อง มากกว่านั้นนิดนึงนะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าองศาที่กระทำต่อ saddle หรือกระทำต่อไม้หน้าเนี่ยมีผลนะครับ มันก็เลยมีกีตาร์ที่ยก fingerboard ขึ้นนะครับ อย่างพวกที่ผมเคยอธิบายไปก็คือพวก McPherson นะครับ หรือว่าเป็นกีตาร์คลาสสิกบางช่างที่ทำเดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดู นะครับ สมมุติว่ากีตาร์ปกติจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ มี fingerboard พาดมาตรงนี้เนาะ saddle อยู่ตรงนี้ แล้วก็ สายมาแบบนี้นะครับ เสียงที่ได้เนี่ย ถ้าเกิดเราเซตเนี่ย power เนี่ย องศาที่ทำเนี่ย มันจะมีขึ้นไปแกน y ได้นิดเดียวนะครับ แต่มีกีตาร์อยู่บางรุ่นที่เขาทำกันแบบนี้ คือเซตคอให้ลอยอยู่เหนือไม้หน้าเนาะ ตัวนี้คือไม้หน้านะครับ อันนี้ตัวคอ พอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย องศาของสายที่ไปกระทำเนี่ย มันจะเป็นองศาที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นแรงที่ดึงด้าน y เนี่ยจะมีสูง พอแรงด้าน y สูง output ก็สูง พอ output สูงปั๊บเนี่ยมันก็ดังนะครับ ทีนี้กลับมาที่คำถามคืออยากทราบว่า action สูงต่ำมีผลต่อ output ของเสียงไหม ในแง่ของ 2.5 กับ 2.2 นะครับ ตอบได้เลยว่า action ที่เฟส12เนี่ย 2 0.5 เนี่ยจะมีแรงที่กระทำต่อแกน y มากกว่า แต่ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการ set up เนี่ยก็ควรเซตให้มันมีความงอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำคอที่เป็น straight นะครับ อย่าง อันนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณเซตคอที่เป็น straight แต่สูง 2.5 เนี่ย มันก็ไม่เหมือนกับคอที่เซตแบบ relief แล้ว action ที่ 2.5 นะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับองศา นะครับ โอเค ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเวลาคุณไป set up กีตาร์เนี่ย แนะนำว่าเริ่มเซตตั้งแต่step ของการเซตคอเป็น relief ก่อน แล้วค่อยไปเคลียร์ตรง saddle นะครับ ให้มันได้ตามที่คุณต้องการนะครับกีตาร์แต่ละตัวเซตไม่เหมือนกันนะครับ relief ของแต่ละตัวเซตไม่เหมือนกันนะครับ output ที่ได้ก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดกีตาร์ของคุณเองเนาะตัวเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดคุณเซตต่างกัน คุณจะเริ่มเข้าใจว่ากีตาร์ของคุณเนี่ยจะให้ค่าโทนเสียงที่ดีเนี่ยที่ประมาณ relief ที่เท่าไหร่และ action ที่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น ต้องย้ำก่อนว่าโครงสร้างของกีตาร์ก็มีผลนะครับ โครงสร้างในที่นี้หมายถึงว่าโครงสร้างของ X โครงสร้างของตัว back bracing หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีผลต่อความดังของเสียง ในแง่ของการตอบสนองนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเราพูดในแง่ของ X อย่างเดียวเนี่ยสมมุติว่าเราเจอกีตาร์ที่เป็น ไม่ได้ทำ scallop มาเนาะเขาก็จะทำไม้ดุนๆมา แล้วก็ไปปาดปลายไม้ แล้วก็เชื่อมต่อกับพวก curve lining นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม้ที่เป็นแท่งๆเนี่ยบางทีมันก็ให้ตัวที่แตกต่างกัน นั่นหมายความว่าบางตัวก็เป็นไม้ใหญ่มาก ไม้ bracing ใหญ่มากนะครับ แรงที่ดึงต่อไม้น่ะมันก็อาจจะไม่เท่ากันอีกนะครับ การที่จะทำให้เสียงดังคือไม้ยอมให้ตัวก็คือ เวลาดึงไม้หน้าขึ้นไปเงี้ยครับ มันก็จะดีดกลับนะครับ แล้วจะทำให้เสียงดัง ทีนี้ถ้าเกิดไม้ที่คุณเซตคอไปหรือว่า set action ไปเนี่ย มันยังไม่สามารถดึงไม้หน้าให้ขึ้นได้สูงเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะไปปรับเปลี่ยนทั้งเรื่องของการเปลี่ยนสายชนิดของสาย บางกีตาร์เนี่ยใส่สายเบอร์ 11 แล้วเสียงดีกว่าก็คือไม้หน้ายอมให้ตัวมากกว่า ก็โอเค แต่บางทีสมมติว่าคุณไปใส่สายเบอร์ 13 เลย เพื่อต้องการให้มีแรงดึงมากขึ้นเนี่ย แต่ไม้หน้าของคุณเนี่ยมันถูกยอมให้ตัวไปแล้วอะสมมุติว่าไม้โครงสร้างของคุณเนี่ยมันอ่อนนะ มันให้ตัวมากไปแล้วเนี่ยมันจะดึงตึงเลยแล้วมันจะไม่ดีดกลับ พอมันไม่ดีดกลับเนี่ยเสียงมันก็จะกระด้าง ถามว่าดังไหมจริง ๆ แล้วมันอาจจะดังไม่เท่าตอนใส่สายเบอร์ 12ซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะมันถูกดึงไปเยอะนะครับ เป็นประมาณนั้น โอเค ทั้งหมดทั้งมวลมีเพียงเท่านี้นะครับ กีตาร์ของคุณลองไป set relief ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไป set action ให้ได้ตามที่คุณต้องการ แต่ถามว่ากีตาร์โดยที่ไม่มีการปรับ saddle เลยเนี่ย 2.2 กับ 2.5 เนี่ยมีผลแตกต่างกันในแง่ขององศาของสายเท่านั้นนะครับ องศาเยอะเสียงดังกว่าแค่นั้น แต่เสียงดังก็ยังไม่ใช่คำตอบเนาะ ก็ต้องไปเซตเรื่องของโทนเสียงอีกในการ set relief คอนะครับ มีปัจจัยหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็น set nut set saddle นะครับ มีเยอะมาก ลองดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ